สวัสดีครับผม เจอกันอีกครับหมองเก้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จัดคือเก้าครับมือนี่ หกหุน สามสิบเส้นครับกับสามสิบหางสร้างปอน หางเมตรหนึ่งสำคัญครับ
นี่ ซ้ำๆกันนะครับ <laughs> บ่ต้องว่าความยาวเลื่อนกันดอก
รอรุ่นครับรอรุ่นเล็กน้อย
รอลุ้นครับ
นะครับพี่น้องครับ หลายคนครับมื้อนี้ เซียนมา ทางไก่เนี่ยหลายเนี่ย
มือนี้นะครับ
สร้างปิงขึ้นก้อนครับมื้อนี้
ไปแข่งใส่กันขันเห็นผมก็สร้างปอนไปนี่ขันเห็นผมขึ้นก้อนนี่บังหลอกนะครับบังหลอก ผมหลอกผมหลอกอย่าไปเรียนดิ
หกหุ่นครับ
จะดูหรือว่าตัวไก่ไฟปะ
ห่างหายไปโดนมาได้เลยฮะ ตั้งแต่คลิปเอ
ว่าเดือนบ่ ประมาณ
นิ้วหนึ่งเว้ยบ่หอดบ่หอดสองอาทิตย์กว่าเนาะ แต่คลิปนิ้วหนึ่งหายเนาะ
หายครับยังนึงหาย
เออ
ร้อยเสียบแล้วว่าจักตามข้อเมนเพื่อนว่านั่นล่ะ
<laughs> ร้อยเสียบดิโอ้สวยงามเลยของสร้างปิงนี่
บังไฟหลอกครับบังไฟหลอก มาตัว
แม่นดอกครับหลอกแล้วนี่บ่แม่นดอกมันหลอกกันเองแล้วครับเดี๋ยวนี้ทางไฟงามปานนี้
ขันเห็นไปจุดใช้ยาเรียนเรื่องของผมนั่นขันผมจะขึ้นก้อนทางก่อน
ช่างปิงอยากเฮ็ดหกหุ่นเพิ่นว่าอยากนำน้ำผมเด้เห็นผมเฮ็ดดูหลายคักแท้ว่าเพิ่นว่า
ล่มมั่งเลยปะ
ก็อยากนำได้แล้วบัดนี้
ไปคือเขา
แกบ่ทับหน้าแลหน้าดำเบิดครับ เอ้าต่อต่อแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศ สุดยอดครับมื้อนี้แต่ว่าฟ้าหลัวพี่น้อง โอ้ยฟ้าหลัวเลย หวังว่าสิบ่หายอีก บ่เป็นหยังมื้อนี้มีเรดาร์
นี่ด่านสอง
<laughs> เรดาร์สองกล้องเลยมื้อนี้
นี่ดาตอมจากอำเภอสว่าง
เออ
บังหลอกบังหลอกบังหลอก
นี่ครับเรดาร์เรดาร์เออ
ติดต่อในพนไหนครับพันสวดครับ
<laughs> สดอยู่บ่
คือหูว่าติ
เอารอรุ่นครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะออกมาม่วนพี่
ครับว่า
เดี๋ยวนั่งก่อนนะครับ เอาเบิ้ง
รวดตากล้องครับกล้องรวด
เอาพร้อมแล้วครับร่างผล
สองสามปล่อยครับ
ไป มามาเอาเลยเร็ว
กล้องตามกล้องตามกล้องตาม โอ้ตายบังพี่น้อง ไปแล้วสวยเลย
อยู่ไสบ่นี่
ออกซ้ายพี่พี่พี่
บ่เห็นน่ะ
เห็นบ่นั่นนั่นไปยังไปอยู่น่ะเห็นบ่น่ะ
ควันเผาก็บ่มีบ่เห็น
เห็นบ่
บ่ทันว่าแล้วบอกว่าให้เพิ่นจุดให้ยังวะ
นี่ดาว่าไงครับผม
บ่ทันยังวะ ป้าให้เป็นแนวนี้อยู่
สูงคักขนาดเลย เห็นจะบ่ตากล้อง <laughs> เรียกตาเข้าไป เนี่ยมันดันล้มเอาล้มเอา
มันก็ต้องเบิ่งแต่คืนพี่แหล้วมันมาสิทันเนาะ
อีกแล้วเนาะพี่น้องเลย
ก็แล้วแล้วแล้วมาสิเห็นเลยพี่น้อง ไอ้สิไปเห็นตอนมันอันนั้น
โอ้ยดิ
ลมเร็วนะมันลมเร็ว
ลงมาเป๊ะเป๊ะครับ
ใส่ ฮะ
ห้าสิบห้าวินาที
ลงลำกี้น่ะ
โอ้ยกองกล้องลงกันน้ำกับว่าท่านเนาะ
ไอ้ซื้อโกโก้นะ
บ่แม่นอยู่บ่
หัวดิ่งลงอย่างเดียวเลย
ไอ้ขี่รถไปเอาเนี่ย ซื้อโกโก้นะ
หัวดิ่งลงเห็นแต่ช่วงสิละดิ่งวูบลงมัน
ห้าสิบห้าวินาที
อันนั้นเลย
ลงทางกระชีบ่ หาชิบหาที
ลงใส่ ลงใส่แล้วเมื่อกี้
ให้เจอลุง
ซื้อนี่ซื้อเถียงนี่
โอ้ยมันบ่นอนตัวหั่นเดี๋ยวก็เ
คือเถียงนี่
โอ้ยลุกมาลำตำเอ้
ดี๋ยวก็แนมไปเบิ่ง
มันสักเนาะไฟสักแห้งเนาะ
เห็น
โอ้ยลงสี่เลยเนาะ
ห้าสิบห้าวินาทีครับ
ช่องกล้องลงน้ำจังสี่กับว่าท่านเนาะมันเห็นอยู่ช่วงนี้
หัวสัก หัวสักครับ หัวสัก เอาเราเรารุ่นสร้างปอนครับ หาชิบหาดิอ่าของสร้างปอนครับอันนี้
เป็นยังไงครับ
ไปแล้วครับบังหลอกไปครับหาชิบหาพี่ หัวเสียบครับ บ่ผ่านครับ
บังหลอกบังนี่ก็บ่แม่นว่าเอาจริงเด้อพี่น้อง
มาลุ้นน้ำกันครับ
ออกตัวมีมีแนวออกตัวพี่น้องวะนี่ ฮะ
โอ้ยระดับนี้บ่ต้องออกดอก
มือแม่ลำตัวแม่
อย่าสิเว้าความนั้นความนี้หลายดอกเนาะ เอา เอ้ยมาป่านนี้ก็เต็มร้อยแล้วพี่น้อง
เต็มร้อยเต็มร้อยพันบาท
เฮ็ดยากว่าซั่นเนาะ
คันว่างห่างได้กัน ร้อย
สร้างสร้างสิ่งนี้กันคุ้มคู่อีก
อืม
คุ้มควรไว้
เอาครับเฮารอรุ่นครับ เอาเพิ่นพร้อมแล้วครับ
มาลุ้นน้ำกันครับ เอ้ยยืน เปิดรอบรอบหนึ่ง
หนุ่มผู้ทอดราคา ร้อยยี่สิบ
มาลุ้นน้ำกันครับ
สาม
หนุ่มภูทรครับร้อยยี่สิบครับขอให้โชคดีหนึ่งสองสามปล่อยครับ
สองหนึ่ง ไป ไปครับไป ไป ปาดบันตะไลบัน
ไปครับผม
ดันไว้ครับดันไป
โอ้
ยังไปครับยังไปโอ้โหสวยครับสวย ฮะ
ยังสิ
เอา เสียได้ครับ
เออวางหางแล้ว
นำหมดเด้อ
โอ้ บ่เห็นครับ
ตั้งฉากดีครับผม
วางหาง
กล้องบ่เห็นเลยครับ
วางหาง
เห็นไหม ว่างหางเรียบร้อย
เออ ทวนเข็มนาฬิกาหมุนตีวงแคบๆมา
โอ้เห็นแล้วครับผม
โอ้นี่นี่เห็นแล้วโอ้ตะบานหน่อยนึง
ทวนเข็มนาฬิกาครับผม
ทวนทวนเทียมมันอยู่ตาหัดน้อยอีหลีอย่าปล่อยนะกล่องเด้อ
เออ
ใจควรวางๆครับ
บั้งไฟ บั้งบั้งไฟสิเป็นกลับไปกลับมา
บังไฟหมุนลงเร็วเถอะหมุนหมุน
บ่บ่มันสิเป็นกลับไปกลับมาเป็นทวนแล้วก็ตาม
ต้องไปอ่า ทวน
พลิกท่าพลิกท่า
ทวนเข็มนาฬิกาครับผม
ถึงมันอ้อลอยเศร้า
มาลุ้นนะช่วงต่ำๆครับ นาที
ลงแห้งอยู่เด้ลงแห้งอยู่ ลงไฟลงแห้งอยู่
โอ้ลักษณะลงแห้งครับ
ขึ้นแห้ง
ช่วงนี้เป็นจังหวะแกงแห้ง
ลงเร็วว่ะ
เอากล้อง
เห็นบ่
เปลี่ยนบังไฟวนหัวใส่แล้ว
เห็นเห็นเห็น
หัวต่ำแล้ว
มาแล้วครับลงมาแล้วครับ
สูงอยู่เด้แต่ว่ามันลงเบาๆปานใด
โอ้นี่นี่นี่เห็นแล้วครับนี่อ่ะหัว
นี่ครับ
เห็นได้ปะ เห็นได้ปะสองคนเห็นได้ปะ
เบิ่งไว้เบิ่งไว้
ใจหัว
ไกลไกล
พลิกวน
เห็นยัง
ทวนเข็มนาฬิกาครับ
ไกลครับไกล เบิ่งไว้เลย
เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
อ่ะฝ่าไก่ครับ
แปดสิบผ่านแล้วครับ
เอ้าลอยเศร้าเจ้าบ่หรือ
นี่ครับนี่เห็นเห็นไปนี่
หรือบ่พัน
ลงแห้งอยู่ไปลงแห้งแห้งแห้ง
โอ้แค่ไก่
เออเออนี่นี่ไปไหมนี่ ปึ๊บเห็นบ่
ไก่สิลงมาแล้วครับ
หนึ่งร้อยผ่าน
อ้าวยี่สิบโอ้ได้อยู่ได้นี่
หลุนยี่สิบครับ
รุ่นยี่สิบได้บ่โอ้
ไปล่ะ
นี่ยังเห็นอยู่ครับพื้นขาวแจ้งนี่ เจืดไปไหมครับ ดับลงมาหนึ่งสองเป๊ะเวลา
ต่ำลงมาครับ เป๊ะ
ร้อยยี่สิบเป๊ะ
เวลาครับ
โอ้
ยี่สิบพอดีครับ
ยว่าดีเลยวะ
ครับผม
นี่ครับ
เจ้าครับเจ้า
เจ้า
ร้อยยี่สิบเป๊ะ สองนาที โอ้
ครับ
เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้สรุปครับสองบังนะครับของช่างปิงบ่ผ่านของผมเจ้านะครับ
ผมบอกแล้วของผมนั่นบังหลอกจะไปเรียน
เออบอก
บังหลอก
บังแรกจะไปเรียน เดี๋ยวเจอกันดีครับ
ของผมกับ มันเปลี่ยนหางหน่อยครับบังไฟของผมหางหน่อยคลิปนี้ก็
เพราะว่ามันขึ้นไปมันยังเสียเลย
มีสำนีครับพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันคลิปใหม่ครับช่วงนี้ก็กลับมา
ครับใช่ครับแล่แล้ว
สิได้เออเดี๋ยวสิได้ทำการจุดแต่หลายให้เบิ่งอีกนะครับ
กำลังจมหางครับอยู่นี่
ครับผมพ่อกัน
จมหางมาหันประมาณห้าสิบหางอยู่แล้ว
<laughs> ครับผม
รอชมคลิปเรื่อยๆครับ
ครับผม กับอาไซไปน้ำครับอีสานยังก็สายจวด
สายจวด
อีสานสายจวดชาแนลครับ
Channel เนี่ยนะครับ
ฝากติดตามน้ำครับ
ครับผมพวกเรากับฝากกดติดตามให้น้ำนะครับผมบ่าวอีสานสามปอครับผมอ่านคลิปใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม